ผมเพิ่งเห็นข่าวเมื่อวานนี้นะครับ ว่ามีเจ้าหน้าที่หน่วยงานหนึ่งเนี่ยออกมาเปิดเผยนะ เปิดให้ดูว่าเสื้อเกราะของตัวเองเนี่ยที่หน่วยงานจัดหาให้เนี่ยทำจากไม้อัดเพียง2ชิ้นเท่านั้น เรานี่ร้องเฮ้ยเลยครับ มันจะได้เหรอครับพี่ ไม้อัดเพียง2ชิ้นเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่สามารถจะกันกระสุนอะไรได้อยู่แน่ๆนะครับนะผมก็ไม่รู้เขามีเทคนิคอะไรหรือเปล่านะ แต่ผมคาดว่าไม่น่าจะอยู่อ่ะ ผมเคยเอา.22นะครับ ยิงทะลุไม้นะครับ ประกบกัน2ชั้นเนี่ยยังฝังลึกเลยนะครับ ทะลุเลยด้วยซ้ำตามภาพที่คุณเห็นเนี่ยคือปืนลูกซองครับ ผมเอาปืนลูกซองยิงนะครับนะเล็กๆนะเป็นพวกโอบักนะครับ ที่ทะลุแตกหักไปนะยิงด้วยลูกโดดครับผมนะ ยังทะลุขนาดนี้เลยนะครับ ผมก็แนะนำนะครับว่าให้หน่วยงานต่างๆอ่ะจัดหาอุปกรณ์ดีๆให้เจ้าหน้าที่บ้างนะครับนะ อย่าให้ชีวิตเขาเนี่ยมีค่าเพียงไม้อัดเพียง2ชิ้นเท่านั้นนะครับ ไหนๆก็จะไม่สามารถจะวิสามัญโจรได้อย่างจริงจังแล้วนะครับ ก็เห็นค่าชีวิตของตำรวจหน่อยครับผม